NPC คนแรกที่เราเจอชอบพูดจาค่อนแคะแต่ก็ให้คำแนะนำเนี่ยมีชื่อว่าวาเล่ครับ ในศึกแตกสลายเขาคือหนึ่งในพวกที่คอยทำหน้าที่เป็นหมอทหาร กล่าวกันว่าหมอทหารจะช่วยลงดาบปลิดชีพผู้นอนรอความตาย โดยไม่เกี่ยงว่าเป็นมิตรหรือศัตรู ซึ่งนั่นถือเป็นการกระทำเล็กน้อยที่แสดงถึงความเมตตาในยามศึกสงคราม ต่อมากลุ่มหมอทหารถูกลักพาตัวไปโดยม็อกราชาโลหิต สาเหตุก็เพราะม็อกต้องทนเจ็บปวดจากบาดแผลกับเลือดต้องสาบของมารดาไร้ร่าง ดังนั้นมันจึงจำเป็นต้องอาศัยคนช่วยในการยับยั้ง และวาเล่ก็กลายเป็นคนเดียวที่สามารถจัดการได้ ปัจจุบันวาเล่ยังคอยทำหน้าที่สรรหาคนเพื่อเข้ามาร่วมเป็นผู้รับใช้ของม็อกด้วย ถ้าเราทำ questline ไปจนสุด ของตอบแทนที่ได้จะเป็นตราสัญลักษณ์อัศวินผู้ช่วยก่อตั้งราชวงศ์ใหม่ รวมไปถึงไอเทมเอาไว้ invade ผู้มัวหมองคนอื่น ซึ่งฉายาของใครก็ตามที่ invade ด้วยไอเทมชิ้นนี้จะถูกเรียกกันว่ากลุ่มนิ้วมือโลหิต